ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์คณัชชัยธนทวิพันกุลนะคะและดิฉันดารวรรณงามศรีโรจนกุลยังเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเบรกนี้อยู่ค่ะในเบรกที่1เราได้แจ้งตำแหน่งของดวงดาวโฆษณาดีๆจาก TPI และกิจกรรมดีๆของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติเบรกที่2เราได้พูดถึงลักษณะนิสัยราศีพิจิกนะคะและดาวประจำตัวของลัคนาราศีพิจิกนะคะและดาวพระเสาร์นะคะที่ทำมุมให้โชคลาภนะคะร่วมกับดาวพระราหูนะคะแต่พระเสาร์นะคะจะมีเกณฑ์ที่ส่งถึงลัคนาอย่างไรในช่วงนี้
ครับอาจารย์
ส่งถึงอย่างไรคะอาจารย์
ครับเกณฑ์นี้ก็คือถ้านับจากพระเสาร์ไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไป3ราศีเนาะก็จะเสาร์ก็จะมีอิทธิพล
ค่ะ
100% นะครับแล้วก็นับจากพระเสาร์ตามจักรราศีไปภพที่10นะของเสาร์นะครับ
ค่ะ
ก็คือตรงนี้ก็เสาร์ก็จะมีอิทธิพล 100% นะครับอันนี้เขาเรียกว่าวิเศษทฤษฎีนะครับเป็นแหล่งเอื้อมของดาวแต่ละดวงนะครับแต่ละดวงไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารพฤหัสนะดาวราหูแล้วก็ดาวพระเสาร์นะครับตอนนี้เนี่ยดาวพระเสาร์เนี่ยยังถอยหลังอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าจะประสบความสำเร็จจริงๆก็คือหลัง 16 พฤศจิกายนนะครับเสาร์ก็จะมีแรงเอื้อมแล้วก็ให้ผล 100% นะครับมากกว่าปัจจุบันนี้นะครับซึ่งจะไปทับลัคนา คนราศีพิจิกนะครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเสามีมาตรฐานที่ดีก็คือเป็นอุจจา พิมุขนะแล้วก็เป็นราชาโชคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เฝ้ารอนะครับของคนราศีพิจิกนะครับก็ ทุกอย่างก็เริ่มที่จะมีมูลเหตุที่ดีอาจารย์แต่ว่าจะแสดงผลจริงๆก็เดือนพฤศจิกาอันนั
ค่ะดีขึ้น หลัง 16 พฤศจิกายนไป้
นประสบความสำเร็จมากเลยครับอาจารย์
ค่ะ
ครับ
เรียกว่ามีจุดที่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมีดาวที่ทำมุมที่ดีหลายดวงด้วยนะคะแต่ดาวที่ร่วมตอนนี้กับดาวพระเสาร์คือดาวพระราหูนะคะขณะนี้เนี่ยพระราหูเนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีกุมเป็นภพพันธุและได้มาตรฐานเกษตร
ครับอาจารย์ ครับ ครับ ครับ
นะคะมีทั้งจุดดีนะคะแล้วมีทั้งจุดเขาเรียกว่าราหูเนี่ยเป็นโยกที่ไม่ค่อยดีเขาเรียกว่าราหูอยู่ภพที่4 นะคะเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับอันนี้ก็คือถ้าพูดถึงราหูได้มาตรฐานที่ดีเนาะก็คือเป็นเกษตรนะครับในภพพันธุเนี่ยนะก็ต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็มีความหมายที่ดีตามดาวแล้วก็ตามเรือนชะตานะครับถ้าตามดาวเนี่ยก็คือราหูเนี่ยก็จะได้อะไรแบบฟุกๆนะครับโชคลาภนะครับไม่แน่นอนนะครับไม่คาดฝันนะครับ
ค่ะ
แบบไม่ทันตั้งตัวนะฮะนี่คือลีลาของดาวพระราหูส่วนภพพันธุเนี่ยหมายถึงหลักทรัพย์นะครับบ้านนะเครือญาตินะครับรถยนต์นะต่างๆเนี่ยอันเนี้ยจะให้ผลดีมากนะครับก็คือว่าท่านเองท่านมีโอกาสที่จะได้นะครับบ้านใหม่รถใหม่นะครับหรือญาติพี่น้องก็ของท่านนี่ก็จะประสบความสำเร็จนะครับเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับนะโดยเฉพาะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ในเกณฑ์ของพระราหูเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าเป็นทุลทุลาโยกนะครับของพระราหูเนี่ยก็เขาเรียกว่าราหูเนี่ยอยู่ในภพที่2ที่4ที่12เนี่ยก็ถือว่าเป็นแทรกซ้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะเกิดความทุกข์ๆยากๆนะครับ
ค่ะ
ก็โดยส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าราหูอยู่ในภพพันธุเนี่ยนะก็หมั่นพยายามดูเรื่องบ้านเรื่องรถนะครับเรื่องลมยางรถยนต์นะเรื่องฟืนเรื่องไฟอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าพระราหูเนี่ยเขาจะเบียนนะฮะเช่นพวกปวกมอดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือวิธีแก้ก็คือหาวิธีที่เรโนเวทหรือว่าซ่อมบ้านนิดๆหน่อยๆเนี่ยปรับปรุงให้มันเป็นไปตามดาวให้เสียตังค์ไปตามความหมายแล้วเราก็ได้สิ่งใหม่มานะ
ค่ะ ปรับปรุง นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้สิ่งใหม่มาซึ่ง
ใช่ค่ะ
มาตรฐานเกษตรก็รออยู่แล้วนะครับตรงนี้
นะคะซึ่งถือว่าการปรับปรุงนี้เป็นการปรับปรุงที่รับโชคลาภเข้าบ้านเพราะว่ามีดาวพระเสาร์ร่วมด้วย
ครับ ครับถูกต้องครับอาจารย์
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยราหูเนี่ยจะอยู่ที่ภพพันธุไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน 2569
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ยังมีเวลารับโชคลาภอยู่อีกนาน
ครับ
นะคะปรับปรุงไปรับโชคลาภไปทำไปรับเงินไปโอ้โหเฮงจริงๆนะคะพิธีปีนี้นะคะเรามาดูนะคะอาจารย์ดาวที่ทำอิทธิพลนะคะในตอนนี้ดาวคุ้มโทษคุ้มภัย
ครับ ครับ ครับ
ดาวพฤหัสบดีค่ะอาจารย์ขณะนี้เนี่ยโคจรอยู่ภพมรณะ
ครับอาจารย์
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะคะดาวพฤหัสบดีมาจาก2เจ้าเรือนคือเจ้าเรือนกดุมภะและปุตตะ
ครับ
ไปสู่ภพมรณะนะคะและกำลังจะโชคดีขึ้นหลังวันที่2ตุลาคม ดาวพฤหัสบดีจะโคจรย้ายราศีแล้วจะเกิดอะไรดีๆกับชีวิตของคนลัคนาราศีพิจิกขึ้นในช่วงตุลาคมคะอาจารย์
ครับ ครับก็บอกว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยหนึ่งเป็นดาวความรู้เป็นดาวปัญญานะเป็นดาวภาคขยายนะครับพฤหัสบดีอยู่ตรงไหนก็จะขยายผลให้มันเฟื่องฟูขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนที่2กับเจ้าเรือนที่5นะครับการเงินนะกับการลงทุนนะครับหรือบุตรหลานนะครับสิ่งใหม่ๆความพึงพอใจพวกนี้นะครับแต่ว่าเผอิญดาวเนี่ยมันมีเกณฑ์ของทางโหราศาสตร์นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
จันทร์กับชีวาเป็น8นะหรือพฤหัสเนี่ยเป็น8เนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ
ก็ทำให้มีผลเขาเรียกว่าพินทุบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีจุดเสื่อมจุดเสียนะครับของดาวก็คือถ้าดาวพฤหัสบดีเป็น8เนี่ยเขาบอกว่าพูดถึงให้เกี่ยวกับเรื่องของความคิดนะการกระทำการประพฤติปฏิบัติศีลธรรมจริยธรรมนะกฎหมายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับและส่วนเรื่องของภพที่2ก็คือภพการเงินนะระวังการใช้จ่ายนะภพปุตตะด้วยนะก็คือเงินนะไปไหนไปมรณะนะครับรวมไปถึงปุตตะการลงทุนไปมรณะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครชวนนะลงทุนอะไรต่างๆก็ควรจะเบรกไว้สักนิดหนึ่งนะรอให้ดาวเนี่ย พฤหัสบดีเนี่ยเดินดีสักนิดหนึ่งอาจารย์นะครับผมครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จีก็ต้องระวังแต่ว่าจุดที่กำลังจะพลิกฟื้นนะคะที่เราได้พูดกันมาว่าเดี๋ยวปีนี้เนี่ยจะมีเฮ
ครับ
นะคะ
ครับ
ก็คือช่วง 2 ตุลาคมถึง 23 ธันวาคมพฤหัสบดีจะโคจรเข้าภพสุภะมาตรฐานเป็นอุดนะคะเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่สุภะและปุตตะไปอยู่สุภะในช่วง
ครับ
2 เดือนกว่าๆนะคะจะดีอย่างไรคะอาจารย์
ครับ ครับก็ดีแน่ๆฮะ2 ตุลานะครับถึงวันที่23 ธันวานะครับ
ค่ะ
ถึงจะเป็นช่วงสั้นๆนะก็ถือว่า
ค่ะ มีผล
ดาว มีผลนะครับถ้าความหมายดาวเนี่ยก็พฤหัสเนี่ยก็อย่างที่
นะคะ ค่ะ
พูดถึงว่า ปัญญาบริสุทธิ์นะให้ทายพฤหัสบดีนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานเป็นอุดที่ราศีกรกฎภพที่9ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องของดาวเนี่ยก็เรื่องของความคิดสติปัญญาผู้หลักผู้ใหญ่ นะความเจริญนะความดีนะครับความงอกงามเรื่องของปัญญาความคิดนะการศึกษางานวิชาการอะไรต่างๆนะการศาสนาเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็เป็นเจ้าเรือนที่2กับเจ้าเรือนที่5นะฮะกระดุมพระกับปุตตะนะครับเกี่ยวกับเงินนะเกี่ยวกับการลงทุนนะอย่างที่บอกว่าเมื่อสักครู่เนี่ยช่วงนี้ก็ควรจะเบรกๆก่อนนะรอให้ดาวเนี่ยเดินดีนะครับหลังวันที่2ตุลาถึง23 ธันวาเนี่ยก็คิดอ่านนะครับแล้วก็ท่านใดที่จะศึกษาต่อนะท่านใดที่เขาเรียกว่าจะศึกษาต่อก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากนะครับนอกจากนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีเกณฑ์พิเศษนะครับหรือแรงเอื้อมของดาวนะครับหรือที่เรียกว่าวิเศษทฤษฎีเนี่ยมีเกณฑ์1เกณฑ์5แล้วก็เกณฑ์9นะเพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่พฤหัสบดีเอื้อมถึงเนี่ยเอื้อมถึงลัคนาราศีพิจิกแน่นอน นะแล้วตรงนั้นเนี่ยเท่ากับพฤหัสเนี่ยกลุ่มลัคนา
ค่ะ
นะแถมมีดาวเสาร์กลุ่มลัคนาอีกนะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งแรงเอื้อมทั้งพฤหัสบดีแล้วก็ทั้งเสาร์นะครับที่
ค่ะ
ลัคนาราศีพิจิกเลยท่านอาจารย์ครับ
ค่ะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะดาวพฤหัสบดีจะคุ้มโทษคุ้มภัยท่านไปจนถึงนะคะ
ครับอาจารย์
23 ธันวาคมแต่ว่าจะโคจรพักถอยหลังค่ะอาจารย์
ครับ ครับอาจารย์
ในราศีกรกฎนะคะในวันที่ 8 พฤศจิกายน
ครับ
นะคะและโคจรพักราศีกลับไปที่มิถุน 23 ธันวาคมและกลับมาอีกครั้งที่ราศีกรกฎนะคะในวันที่
ครับ 31นะเดือนพฤษภาคม
31 หลังจากนั้นพ้นเคราะห์
ครับ
อย่างแน่นอนนะคะอาจารย์วิธีแก้เคล็ดค่ะสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงพฤหัสมรณะและพฤหัสเข้าสุภะทำอะไรดีคะอาจารย์
ครับ ครับช่วงอยู่มรณะเนี่ยการดำเนินชีวิตเนี่ยแน่นอนต้องมีสติละนะครับมันพฤหัสเนี่ยมันเกี่ยวกับความคิดเกี่ยวกับปัญญานะเกี่ยวกับศีลธรรมจริยธรรมเกี่ยวกับกฎหมายด้วยนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การกระทำใดๆเนี่ยก็ควรจะมีสติในแง่ของการดำเนินชีวิตเนาะแต่ว่าถ้าในแง่ของการเขาเรียกว่าดาวเนี่ยเราจะแก้ไขดาวได้ยังไงนะครับก็บอกว่าตามความเชื่อเนี่ยนะครับในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดี
ค่ะ ค่ะ
นะเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับตำราก็ได้เกี่ยวกับการศึกษา นะเกี่ยวกับหยุกกับยาก็ได้เพราะพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงยาได้ด้วยนะแล้วก็มรณะเนี่ยหมายถึงการเจ็บป่วยเช่นโรงพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
นะ ผู้ป่วย
โรงพยาบาลสงฆ์
โรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลทั่วไปมูลนิธินะครับ
มูลนิธิ สภากาชาด
สภากาชาดพวกนี้ก็
ค่ะการบริจาคเลือด
การบริจาคเลือดนะครับ
นะคะซ่อมสร้างโรงเรียน
หรือ โรงเรียนก็ได้เพราะว่าพฤหัสบดีหมายถึงหนังสือตำรานะครับหรือ
ค่ะ
ใครไปวัดเข้าวัดในช่วงนี้นะก็เครื่องอัฐบริขารก็ได้พวก
ต้องเลือกต้องใช้สติ นะคะ
ชุดทำทานอะไรพวกนี้นะครับก็เลือกได้นะครับ
นะคะ ค่ะ
อาจารย์ครับ
ค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยแล้วก็เราสามารถที่จะกระทำได้เอง
ครับ
นะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานก็ได้อาจารย์เพราะว่า
อันนี้ดีที่สุด
ถ้าพฤหัสเนี่ยเข้ามรณะเนี่ยเราเขาเรียกว่าเราภาวนานะเราทำเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิเนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีเป็นการแก้ดาวนั่นแหละอาจารย์
นะคะ ให้คุณนะคะ
ให้คุณครับ
เราไปดูดาวองค์ต่อไปที่ทำอิทธิพลมานานแล้ว
ครับ
นะคะที่ภพปัตตานีของคนลัคนาราศีพิจิกก็คือดาวพระมฤตยูนะคะทายภัยอาเพศให้ทายมฤตยูขณะนี้เนี่ยมฤตยูจรอยู่ที่ภพปัตตานีนะคะเล็งลัคนาคนราศีพิจิกเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับ ครับก็ในภพที่7ณปัจจุบันเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2566 ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับจนถึงพ.ศ. 2572 เนี่ยดาวพระมนุตยูเนี่ยโคจรอยู่ในภพที่7นะครับเล็งลัคนาของท่านเนาะ
ค่ะ
มฤตยูเนี่ยคือในทางโหราศาสตร์เวลานิยามของ การพยากรณ์เขาบอกว่า มฤตยูเนี่ยหมายถึงภัยอาเพศ
ค่ะ
นะภัยต่างๆอาเพศต่างๆอันที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะครับ แล้วมนุษยยูเนี่ยเป็นดาวที่ลึกลับ
ค่ะ
นะเป็นดาวที่ลึกลับนะครับทั้งในอดีตและในอนาคตนะครับมนุษยยูอยู่ในภพที่7เนี่ยเล็งลัคนาเนี่ยนะฮะจุดตรงนี้มันเป็นจุดที่ทำให้ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเกิดมีจุดนะเขาเรียกว่าจุ
เปลี่ยน
ดเปลี่ยนอยู่ในเรื่องของภพที่7เนี่ยหมายถึง
ค่ะ
ภพปัตตนิเนี่ยหมายถึงเพศตรงข้ามนะหมายถึงคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา
ค่ะ
นะอะไรที่เป็นคู่เนี่ยนะฮะก็โดนพระมนุษยูเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าแสดงอิทธิพล
ค่ะ
แต่ว่าทั้ง7ปีเลยไหมก็บอกว่า ต้องถ้ามีดาวร้ายอย่างอื่นเข้าไปร่วมไปเล็งเนาะไปสนับสนุนดาวมฤตยูเนี่ย ความที่ร้ายเล็งเนี่ยมันก็จะแสดงผลมากขึ้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวปัญญาดาวเทพนะดาวเทพฝ่ายสุภเคราะห์เนี่ยตอนนี้ท่านอาจจะเอื้อมกำลังช่วยลัคนาราศีพิจิกไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องรอบคอบเรื่องอะไรบ้างนะคนที่มีคู่นะครับก็ต้องการดำเนินชีวิตคู่นะครับด้วยมีสตินะการแล้วก็การเรื่องของคู่ค้านะครับอันนี้ก็ต้อง ก็ต้องค่อนข้างที่จะโปร่งใสนะตรงไปตรงมานะครับนะตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าคู่ครองต่างๆนะช่วงนี้นะครับผมครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องคู่
ครับ
นะคะคู่หุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา
ครับ
นะคะโดยเฉพาะดาวพฤหัสไม่ช่วยแต่ว่าเดี๋ยวปีนี้นะคะก็มีจังหวะที่ดีนะซึ่งเอาแล้วก็ปีหน้าดาวพฤหัสก็เดินดีแล้วก็น่าจะเป็นไปทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ดาวศุกร์ดาวคู่ครองดาวปัตตนิตอนนี้ค่ะอาจารย์ให้ผลดีอย่างไรคะเป็นราชาโชคค่ะสักนิดนึงค่ะ
ครับ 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 ดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่นะคู่ค้าคู่ครองคู่สัญญาปัจจุบันโคจรอยู่ราศีกรกฎนะครับธาตุน้ำแล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับอยู่ในภพก็ภพดีถือว่าเป็นภพสุภะนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็เรื่องคู่เนี่ยให้คุณนะตอนนี้เรื่องคู่ก็เอาเรื่องคู่นะครับเป็นหลักนะเพราะว่าคู่เนี่ยจะนำความเจริญนำความสำเร็จมาให้เจ้าชะตาอาจารย์
ค่ะ รวมไปถึงโชคลาภ
รวมไปถึงโชคลาภนะครับ
นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็น ดวงชะตาพลิกฟื้นในช่วงตุลาคมของคนลัคนาราศีพิจิก
ครับ
และปีหน้าหลังวันที่31พฤษภาคมมีเฮนะคะอาจารย์
ครับก็ดาวทั้ง3ดวงเขาเรียกว่าตรีเทพเนี่ยเริ่มเข้าลูกนะครับ
ค่ะ
ปีหน้านะครับ
เรียกว่าเริ่มที่จะอยู่ในมุมที่ดีให้คุณเพราะฉะนั้นพิจิทนอีกนิดนึงนะเราก็ไปเสริมบุญเสริมชะตาแก้เคล็ดตามที่อาจารย์คณชัยได้แนะนำไป
ให้คุณ ครับ ใช่ ครับผมครับ
นะคะ ทุกข้อเลย
ครับ
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์คณชัยธนทวิพันกุลนะคะและท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญและดร.วรรธิดาสงขาวที่ให้โอกาสพวกเราสองคนมาทำหน้าที่และขอขอบพระคุณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิและทีมงานทุกๆท่านและขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้การรับชมในวันนี้นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
สัปดาห์นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงและเฮงเฮงปังปัง
ครับ
รับโชคลาภกันในครั้งนี้ก็กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ